สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะฮะวันนี้
ครับมัน
<laughs> วันนี้จะมีของมาให้ดูนะฮะ อันนี้นะครับ
เนื่องจากว่าเรา
เป็นโคอาล่ามาร์ชนะครับรสนมนะฮะ
เมื่อยแขนกันมาตั้งนานแล้ว
อันนี้เราขี้เกียจเขย่านะฮะเรา แกะออกมากินอย่างนี้เลยนะครับ แต่อันนี้ครับผม นี่ ตัวนี้เขย่านะฮะ มีพี่ตัวพี่ตู่แล้วก็
นี่คนนี้ครับเป็นคนเขย่านะครับ
จันนิกนะฮะ
นิกสกา
โผล่พ้นแสงสว่างหน่อยครับพี่โผล่มานิดนึง
เนี่ยฟังเสียง
ทักทายหน่อยนี่นี่เนี่ย
เราคิดว่ามันน่าจะได้นะมั้ง เราจะลองมาลองแกะกันดู
ช่วยกันเขย่า4 คนนะครับ
เดี๋ยวมาลองแกะกันดูเนาะ
กว่ามันจะ
กูเหนื่อยแล้วนี่
เริ่มสำเร็จ <laughs> ลองดูนะครับว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง
อุ้ยเหมือนว่าได้แน่ๆเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปนั่นดิ
จ้าเป็นไง
โอ้ ย
ไม่ใช่ง่ายๆนะนี่
นี่เอาวางไว้ผมเช็ดตีนเลยครับ
ครับแล้วยังไง
แล้วก็มากิน
แดกมาแหละทีนี้
ลองชิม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 ให้พี่นิกชิม
เดี๋ยวดิ
จับ
เห็นไหมนี่นี่ แข็งไหมแข็งไหม
ยังไข่เอ๊ะเป็นไข่ดิน
มันไข่ดินไดโนเสาร์อะไรอย่างนี้นะครับลองชิมโอ้บีทำไมเนี่ย นี่นะชิม <laughs> กินแป๊บเดียวนะครับหมดแต่เขย่า3 ชั่วโมงนะครับ
เฮ้ย มันก็โอนเว้ย
ใช่
ทำไมมันไม่กินกันวะอะไรแบบนี้
ไหนชิมหน่อย
โอนะเว้ยมันอร่อยกว่ากินธรรมดานะเว้ย
อันนี้รสนม อันนี้รสช็อกโกแลต โอ้เห็น
สุดยอดสุดยอดครับ
นะฮะดูหน้าคน ที่บอกให้ถ่ายวิดีโอนะครับ หน้าตาเขาจะหล่อๆอย่างเงี้ย หล่อเท่ตี น่ารักควันสวย ร้องเพลงเพราะ มีสไตล์ <laughs> โอเคไปก่อนนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันครับ